เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ศาสตราจารย์ ดร.ชูกิจ ลิมปิจำนงค์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช. พร้อมด้วย รองศาสตราจารย์ ดร.ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมกันแถลงข่าว และลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนา เพื่อสนับสนุนการพัฒนารูปแบบกลไกการดำเนินงานและการให้บริการของกรุงเทพมหานคร นำไปสู่การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยมีกรอบความร่วมมือในการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมจาก สวทช. ไปยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในกรุงเทพ
เป็นโอกาสของประเทศฮะที่เราจะเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมายกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนผ่านการให้บริการของหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็ท่านผู้ว่าก็ได้เริ่มหารือแล้วว่าจะให้สวทช.ช่วยเป็นหน่วยวิจัยของกรุงเทพมหานครในการที่จะเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปเสริมการทำงานทำให้เราสามารถที่จะบริการประชาชนได้ดีขึ้น
วันนี้ก็เป็นเกียรติของกทมที่ได้มาลงนาม MOU ความร่วมมือกับทางสวทชนะครับก็จริงแล้วเรามีโครงการ pilot มาแล้วคือตัว TraffyFondue ซึ่งอันนี้คือคำที่เราว่าเป็น Smart City ตัวจริงก็คือว่าเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อมาเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชน เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนแล้วก็อนาคตคงมีความร่วมมือกับอีกหลายรูปแบบ
สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ กรุงเทพมหานครจะสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของ สวทช.พร้อมนำไปใช้ประโยชน์ใน 5 ด้าน ประกอบด้วย เทคโนโลยีการบริหารจัดการจราจรด้วยระบบอัจฉริยะ ระบบการแพทย์ทางไกล telemedicine การศึกษาทางไกล การพัฒนา Open Data และเทคโนโลยีการจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ปัญหาฝุ่นและขยะ เป็นต้น
ว่าทั้งหมดนี่แหละสามารถเปลี่ยนวิธีการทำงานโดยต้นทุนไม่ได้ใช้เยอะเลยเพราะว่าใช้เทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็ต้องเรียนว่าความร่วมมือกับสวทช.นี่มันโปร่งใสเพราะว่าเราไม่ต้องไปจัดซื้อจัดจ้างไม่ต้องไปใช้อะไรก็คือทำงานระหว่างรัฐกับรัฐซึ่งเนี่ยผมว่าต้นทุนมันต่ำแล้วก็ทางสวทช.ก็มีบุคลากรที่มีคุณภาพซึ่งเนี่ยก็การันตีเรื่องความโปร่งใสเรื่องความคุ้มค่าผมก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้เราก้าวเดินต่อไปได้ครับ
อย่างไรก็ตาม กรุงเทพมหานครได้มีการนำเทคโนโลยีจาก สวทช.ไปใช้บริหารจัดการปัญหาเมืองผ่านแพลตฟอร์ม TraffyFondue พัฒนาโดยทีมนักวิจัยจาก NECTEC สวทช.จนปัจจุบันกลายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับรับเรื่องร้องเรียนปัญหาต่างๆจากประชาชน มีผู้เข้าไปใช้งานแจ้งปัญหามากถึง 180,000 เรื่อง และปัญหาได้รับการแก้ไขมากกว่า 120,000 เรื่อง ในขณะที่ TraffyFondue ยังไม่หยุดพัฒนาได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง
มันเป็นแอปที่ไม่ใช่อยู่กับที่เป็นแอปที่มีชีวิตพัฒนาปรับปรุงตามสถานการณ์แล้วก็ตามความต้องการของประชาชนเพราะทางทีมงานสวทช.เนี่ยไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้ develop แอปมาแล้วหยุดนะพัฒนาเจอกันทุกอาทิตย์นะปรับปรุงทำเมนูใหม่เปิดเรื่องตอนนี้ก็มีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเข้ามาซึ่งเนี่ยผมว่าเราเรียนรู้แล้วเอาข้อมูลเนี่ยกลับมาให้ทางฝ่ายพัฒนา ซึ่งถ้าเป็นเอกชนอาจจะยากแต่พอเป็นรัฐต่อรัฐเนี่ยมันง่ายเพราะว่ามันทำโดยพื้นฐานเดียวกันคือประชาชนเป็นที่ตั้ง
นอกจากนี้ สวทช.ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านสาธารณสุข ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ความสนใจในการนำไปขยายผล โดยเฉพาะระบบบริการการแพทย์ทางไกล หรือ AMED Telehealth พัฒนาโดยทีมนักวิจัยศูนย์ AMED เป็นแพลตฟอร์มทางการแพทย์ที่มีบทบาทสำคัญในช่วงวิกฤตการระบาดของโรคโควิด -19 ใช้ดูแลและติดตามผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงกลุ่มสีเขียวและสีเหลืองกว่า 1,300,000 คน ครอบคลุม 1,500 โรงพยาบาลทั่วประเทศ ปัจจุบันกำลังถูกขยายผลไปใช้ดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคทั่วไป จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึงและสะดวกมากยิ่งขึ้น
เราก็อาจจะมาร่วมมือกันในประเด็นนี้คือเรื่อง telemedicine การตรวจแพทย์ทางไกลหมออยู่โรงพยาบาลส่งหน่วยเคลื่อนที่ไปตรวจคนแล้วก็เชื่อมโยงกับหมอที่โรงพยาบาล
อย่างไรก็ตาม สวทช.พร้อมใช้ความเชี่ยวชาญด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี รวมถึงแพลตฟอร์มบริการต่างๆ เพื่อเป็นแรงเสริมสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนการทำงานของกรุงเทพมหานครให้เข้มแข็งมากขึ้น อีกทั้ง สวทช.ยังพร้อมเป็นขุมพลังหลักของประเทศ ในการใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติต่อไป
จริงๆวัตถุประสงค์ของกรุงเทพมหานครกับสวทช.ไปด้วยกันก็คือเราต้องการที่จะดูแลประชาชนเราต้องการที่จะทำให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีช่วยให้คุณภาพชีวิตประชาชนดีขึ้นดังนั้นจุดนี้เป็นจุดเริ่มเราจะสามารถที่จะขยายความร่วมมือตรงนี้ให้มากขึ้นใน sector อื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพประชาชนครับ